ดีครับพี่น้อง เอ่อมื้อนี้นะครับบ่าวเอ มาที่น้ำตกนะครับสาริกานะครับ ผมจังหวัดนครนายกนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเอจะลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ผู้ใดอยากเที่ยวตามบ่าวเอก็มาได้นะครับพิกัดใกล้กรุงเทพนะครับ ผมเดินทางชั่วโมงกว่าๆครับผม นี่ครับบรรยากาศเป็นไงครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณบ่ายนะครับ บ่ายสองบ่ายสามนะครับบ่ายเอมาหอดค่ำอยู่ครับ พอตั้งใจมาไหว้พระนะครับเราก็เลยแวะมา น้ำตกนะครับมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องมึงนะครับ โอ้ลื่นนะครับ พี่น้องระวังเด้อผู้ใดยางมา เล็กน้อยก็มาเล่นได้นะครับ พี่น้อง เออลมลื่นนะครับส่วนแม่น้องก็เดียวก็ไปถ่ายแล้วครับ เออไปผมพาพี่น้องไปเมืองน้ำกันนะครับ พี่น้อง ตามผมมาเลยครับ นี่อยู่น้ำตกนะครับ พี่น้องอยู่น้ำตกสาริกานะครับ ผม นี่แม่น้องอามียาครับแม่น้องอเดียว เสียงน้ำตกได้ยินไหมครับพี่น้อง โอ้น้ำตกเนี่ยอยู่ข้างบนเลยพาไปเมืองน้ำตกเนี่ยอยู่ข้างบนนะครับเห็นไหมครับ มีตรงสูงอยู่ข้างบนนะครับต้นไม้มันบังอยู่นะครับพี่น้อง นี่ครับน้ำตกไหล เย็นๆครับบรรยากาศนะครับ พี่น้อง ผู้ใดอยากตามบ่าวเอมาเที่ยวกับมาได้เลยครับ ผม น้ำตกสาริกานครนายกนะครับบ่ไกลนะครับ พี่น้อง มาเข้าเดียวครับ ผม เห็นไหมครับเนี่ยเมาเอเริ่มฮ้อนแล้วครับไม่ได้เล่นน้ำไม่ได้เตรียมชุดมานำเลยครับพี่น้อง เมาเอมาไหว้พระก็เลยแวะนะครับ เออบรรยากาศหนามากดีนะครับ ผม ร่มรื่นนะครับเมาเอเก็บบรรยากาศให้พี่น้องมึงด้วยครับ ผม เห็นไหมครับน้ำใสๆเย็นๆนะครับ นี่ครับผม จุดเล่นน้ำจะอยู่ข้างหลังนะครับ ผมมีหม่องเล่นน้ำหลายหม่องอยู่ครับ นี่ <laughs> ครับจะเก็บบรรยากาศให้พี่น้องมึงนะครับ พี่น้องไป นี่ไปลงที่เก่า นี่ลงที่เก่าข้างล่างนี่